ก็สวัสดีครับในตอนนี้ก็จะมาพูดถึงการ ลงลาย Hatch นะครับ ในลาย Hatch ที่เป็น Origin นะครับ ตรง ในส่วนของ Custom เนี่ยครับ ก็จะไม่มีขึ้นมาครับเป็นส่วนที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้เวลาเราสร้างนะครับ สร้างขึ้นมาอย่างไงนะครับ ก็จะมีวิธีการสร้างนะครับเป็นโค้ดต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีให้เราดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการพิมพ์คำว่า pad file หรือว่า อะไรสักอย่างนะครับ ลาย Hatch นี่มันจะมีนามสกุล ของมันนะครับ เป็นนามสกุล .pad นะครับลาย hatch .pad นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมไปดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปวางในส่วนของ AutoCAD นะครับ ถ้าเราต้องการให้มีลายตามนี้นะครับ ก็ Copy นะครับ เข้าไปที่ Drive C นะครับ Program Files นะครับ เข้ามาที่ AutoCAD 2007 นะครับ จะอยู่ในส่วนของ Support นะครับ จากนั้นเราก็ไปวางนะฮะ ทีนี้เราลองมาดู นะครับ Custom ใน Custom ของเราก็จะมี นะครับลาย Hatch เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ ได้นะครับ ลักษณะการเลือก boundary ก็อย่างที่สอนไปในตอนแรกนะครับ คลิกนะครับ โอเค นะครับ เราก็จะมีลายหลังคาต่างๆขึ้นมามากมายนะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลายนี้ ไม่ชอบนะครับ ก็ <coughs> ลองไปหาดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เอามาใช้กันดูครับ